น่ารักมาก หน้าคือยังสวยอยู่
คือเป็นคนที่เรารู้สึกว่า worth แล้วก็แบบ deserve ที่จะได้รับความรักจากคนทุกๆคนมากๆเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน SaiStory นะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ทรายนะคะ พาทุกคนไปคอนเสิร์ต NCT Dream ค่ะ เย้ <laughs> ก็คือจะบอกว่าการมาคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นอะไรที่ลงทุนมหาศาลมากนะคะ ก็คือใช้เงินเก็บที่ทำงานที่อังกฤษมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาหาน้องๆเลยนะคะ ถ้าใครติดตามทรายอยู่นะคะ จะรู้ว่าจริงๆอ่ะทรายเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แต่ว่าก็ลงทุนบินกลับมาที่ไทยนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นก่อนที่ทรายจะรู้ว่า <laughs> เขาจะไปจัดที่ยุโรปต่อด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าคอนเสิร์ตที่ไทยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคิดว่าสนุกที่สุดแล้วนะคะ อีกอย่างก็ถือว่าได้มากลับบ้านมาหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็มาหาเพื่อนๆ มากินอาหารไทยมาพักผ่อนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะทรายกำลังจะไป Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ แต่ว่าก็มาแวะเปิดคลิปกรุบกริบนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าทรายเนี่ยเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้แต่งหน้าแบบก็ฉ่ำๆเบาๆนะคะ แบบว่าไม่ได้แต่งอะไรหนักหนามากนะ เพราะว่าเผื่อว่าแบบเหงื่อแตกหรืออะไรอย่างงี้นะ เฮ้ยงานผิวคือฉ่ำมากนี่โอเค outfit วันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเสื้อยืดอะไรแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ มีแบบ accessory ที่แบบน่ารักกรุบกริบเกาหลีเกาใจนะคะอ่าฮะแล้วก็ที่สำคัญมากก็คือรองเท้าส้นตึกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปลงหลุมทุกคน ถ้าเราสูงแค่ 156 เราอาจจะมองเห็นแค่จักรแลของคนข้างหน้า ฉะนั้นเราจะต้องใส่ส้นตึกนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวโชว์รูปส้นตึกให้ดูนะ เพราะว่าถ้าชูตริงขึ้นมาก็อาจจะไม่งามเท่าไหร่นะคะอ่ะแล้วก็นี้ก็เป็นกระเป๋าน่ารักมากทุกคนเนี่ยอินซูนน่ารักไหมกระเป๋าอันนี้ก็คือจะเป็นแบบใส่แค่พวก essential นะทุกคน คือจะบอกว่าเวลาไปลงหลุมอะอย่าแบกของเยอะ เพราะว่าแบบมันจะกลายเป็นสัมภาระที่แบบทำให้เราตัวหนัก อันนี้นะไซก็จะมีแค่แบบยาดมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูลิปสติก2แท่ง power bank อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าระหว่างคอนเสิร์ตเราจะต้องถ่ายคลิปเยอะมากนะ ก็ชาร์จไปให้เต็มก่อนเข้าคอนเสิร์ตทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งนะคะเจลแอลกอฮอล์สำคัญมากก็ยังต้องพกอยู่นะทุกคน แป้งนะคะ เอาไว้ซับหน้านะ อันนี้ก็คือพวกบัตรประชาชนบัตรคอนเสิร์ตอะไรต่างๆ คือทรายไม่อยากจะพกกระเป๋าตังค์ให้มันใหญ่มากก็เลยใส่ซองให้มันจบๆใสๆไปเลยจะได้หาง่ายๆด้วยนะคะ ใส่แว่นมี prop อ่ะแล้วก็มีบงด้วยทุกคนบงนี้นะคะ อย่าลืมนะสำคัญมากๆเลยอ่ะโอเคทรายก็คือไปคอนเสิร์ตทั้งหมด 2 วันนะคะ จริงๆอ่ะน้องมาจัดคอนเสิร์ตทั้งหมด 3 วันเนาะแต่ว่าทรายได้บัตรมาแค่ 2 วันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวทรายก็จะมีไปคอนเสิร์ตที่ลอนดอนปารีสแล้วก็เบอร์ลินด้วยนะคะ ก็ติดตามด้วยนะทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศคอนเสิร์ตแล้วก็บรรยากาศรอบๆให้ดูกันนะคะไปกัน
เฮ้ยคอนเทนต์ก็ต้องทำเนาะ
เฮ้ยคอนเทนต์ถึงแล้วนะคะฮัลโหลฮัลโหลค่ะทุกคน
แล้วค่ะ 안녕 하세요
น้องดรีมนะคะ ไปค่ะทุกคน เริ่มเลยพี่นิดไปไหนคะ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาแล้วนะคะ ตรงที่แบบเป็น checkpoint ที่ไปต้องไปถ่ายรูป นี่ก็คือแบบกิจกรรม ต้องมาถ่ายรูปกันซะหน่อย ดู prop หน่อย ดู prop
พร้อมค่ะ
เออน่ารักมาก น่ารักมาก โอ้โห น่ารักมาก โอ้ my god ของน่ารักมากทุกคน เฮ้ยเอา น่ารักมาก ตลาดนะคะทำให้ทุกคนล้มละลายได้ ถ้า
ไม่มีสติมากพอ
ไม่มีสติมากพอนะคะ เราก็คือจะเหมาทุกสิ่ง เพราะว่าน่ารักไปหมดทุกคน เราแว่นแฝดสาม
เราแว่นแฝดสามแป๊บนึงนะ
สุดท้ายก็คือต้องซื้อแว่นให้เหมือนกัน
โอ้ไม่น่าเลยว่าจะไม่ใส่ใส่แว่นไม่ค่อยเข้า
มัน ทุกคนใส่ต้องใส่นะทุกคนแว่นนี้ต้องมีมันเลิศ ถ้ามันตัวมัมอยู่แล้วใช่เพราะเราเป็นมัมมี่ของทุกคน โอ้ my god อันนี้คือคิว photo booth โอ้นี่อันนี้น้องหยกค่ะ เป็น writer คนโปรดของเรา น่ารักมากน้องหยก เป็นคนที่จ่ายเงินเซเว่นให้ทรายด้วย เพราะว่าทรายอยู่อังกฤษนะ ไม่สามารถบินมาจ่ายเงินได้ ขอบคุณนะคะ love มาก สู้ๆนะ น้องเก่งมากแบบ the best จริงๆ ฉันชอบมาก
คลิปหนูเยอะ
ไปเอ้ยไปอ่านเรื่องพี่ขาน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างทุกคน และที่สำคัญคือน้องดู YouTube เราตลอดเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ เป็น M1 ของเรานะคะ
ขอบคุณครับ Go home safely, guys. Bye bye. Goodbye.
จบแล้วไม่มีเสียง ทุกคนคือไม่มีเสียงแล้ว โอ้ my god อีนิดแล้วเดี๋ยวค่อยไปแบบรีวิวให้ฟังแต่ตอนนี้คือไม่มีเสียงและหิวข้าว
ความสุขมันล้นออกจากปาก รีวิวไม่ไหวหรอก
โอเค บ๊ายบาย ฮัลโหลทุกคนนี่ Day 2 นะคะ วันนี้จริงๆเป็นคอนเสิร์ตวันสุดท้ายแล้ว แต่ก็คือเป็นวันที่ 2 ของทรายเนาะด้วยความที่วันนี้ทรายเป็นบัตรนั่งเนาะแล้วก็ทรายอยู่ในโซนทองคำนะคะ นั่นก็คือโซน SK ก็เลยคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่แบบสามารถ pass ของแล้วก็ถึงมือน้องได้นะคะ วันนี้ทรายก็เลยแบบเตรียมตัวหนักมากทุกคนอ่ะให้ดู outfit ก่อนวันนี้นะคะ outfit ก็คือจะเป็นสีเหลืองเนาะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดน้องอินจุนนะคะ main ของทรายเอง ซึ่งน้องอะชอบสีเหลืองมากๆนะชื่อ IG น้องก็คือชื่อ Yellow นะคะก็แต่งตัวแบบนี้นี่ สบายๆ แล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูของนะ เมื่อกี้แอบทำของไปแล้วน้องมูมินตัวเบลอเลย ใส่หมวกด้วยน่ารักมาก อันนี้นะคะก็คือน้องอะแนะนำว่าเมนูเด็ดก็คือจะต้องไปกินเย็นตาโฟนะแล้วเมื่อวานตอนที่ทรายไปคอนเสิร์ตอะน้องก็ถามในคอนเสิร์ตด้วยว่าได้ไปกินเย็นตาโฟกันแล้วหรือยังอะไรอย่างงี้
네, 그리고 제가 어제 추천해준 메뉴 먹었어요?
ก็เลยทำเป็นแบบสายสะพายคาดมูมินอย่างนี้นะ น้องจะได้เก็บอันนี้กลับไปกินที่เกาหลีได้นะคะเพราะแต่ตัวนี้มันตัวใหญ่มาก ก็เผื่อว่าจะไม่ได้ทรายก็เลยเตรียมอีกตัวหนึ่งทรายก็เลยเตรียมตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นตัวเล็กนะ เป็นเย็นตาโฟแบกหลังอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวจะไป Impact แล้วนะคะ ทุกคน เป็นคอนวันสุดท้ายแล้วน่าจะคึกคักน่าดูเลย ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ไปกัน ถึงแล้วนะคะวันสุดท้ายแล้ววันนี้เหมือนจะคึกคักกว่าเมื่อวาน นี่บ้านนั้นเต็มเลยสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับมีซัตมัสซีนะคะ เพื่อนสาว ไปค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปช้อปปิ้งเมื่อวานทรายไม่ได้ช็อปเลยเพราะว่าเมื่อวานทรายแบบอยู่บัตรหลุมไงทุกคนเลยไม่อยากลุงลัง นี่ไปค่ะ ตลาดคือของเยอะมากอะไรที่มีขายในทวิตเตอร์ตรงนี้ก็คือมียิ่งชีมัดไปเริ่มเลยว่าอันนี้ อันไหนน่ารักกว่ากันช้อปปิ้ง
น่ารักมากอ่ะ
น่ารัก น่ารัก โอ้ยน่ารักมากน้องเฮ้ยหน้าเป็นไงคะ
หน้าคือ
ยังสวยอยู่
สวยอยู่
<laughs> เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่ gate แล้วนะคะ เหมือนจะ boarding เลยมึง <laughs> กำลังจะเข้าแล้วครับกำลังจะเข้าแล้วครับไปค่ะ ว้าว นี่ค่ะ
오늘 정말 좋은 추억으로 여러분들도 남겨졌으면 좋겠고, 그리고 앞으로 힘들 때마다 오늘 생각하면서 더 버틸 힘이 되었으면 좋겠습니다. 정말 너무너무 감사했고 앞으로도 태국에 많이 많이 놀러 오겠습니다.
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ และสัญญาว่าจะมาประเทศไทยบ่อย ๆ นะครับ
ขอบคุณครับ
3, 3, ขอบคุณครับ
จบแล้ว วันนี้ร้องไห้หนักมาก คือแบบร้องตอนที่เขาพูดแบบ Final Men อะเออ แบบร้องแบบนั่งร้องไห้อยู่กับคนข้างๆค่ะ เพราะว่าข้างเมนแจมินค่ะ แจมินพูดก็ร้อง อินจุนพูดก็ร้อง มาร์คพูดอีกก็ร้องอีก เดี๋ยวไปรีวิวเต็มจัดเต็มอีกทีนึงนะคะ
อ่ะโอเค โอเคค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต NCT Dream Show ครั้งที่ 2 นะคะ in Bangkok จริงๆ ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของทรายเลยนะ คือทรายอะติ่งเกาหลีมาเป็น 10 10 ปีตั้งแต่สมัยป.ปลายใช่ป่ะ แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสไปคอนเสิร์ตแบบจริงจังเลยนะ เคยแต่แบบไปตามงานฟรีหรือว่าไปแบบ fan meet อะไรเงี้ย แล้วพอเราแบบเริ่มทำงานเรามีแบบกำลังที่จะแบบลงทุนทุกอย่างด้วยตัวเองอะทรายก็เริ่มที่จะตามจะติ่งมีวิดีโอคอลมีสะสมของนู่นนี่เนาะคือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาถือว่ามันเป็นวันที่แบบทรายมีความสุขมากมากมากในชีวิตมากมากมากแบบมากแบบเลเวลที่ไม่รู้จะบรรยายเป็นคำพูดยังไง คือโอ๊ยพูดแล้วก็จะร้องไห้อีกที คือในคอนเสิร์ต2วันน่ะคือทรายร้องไห้แบบทั้ง2วันเลยนะคะ จะบอกว่าน้องดรีมเก่งมากมากทั้ง7คนเลยนะคะ คือเป็นคนที่เรารู้สึกว่า worth แล้วก็แบบ deserve ที่จะได้รับความรักจากคนทุกๆคนมากๆเลย เขาแสนดีแบบน่ารักกับแฟนคลับ แล้วก็ส่งพลังทำการแสดง performance แบบเต้นร้องเล่นทุกอย่างคือเต็มที่มาก ส่วนแบบน้องอินจูนที่เป็นเมนของเราคือน่ารักมากๆ คือโชคดีมากๆเลยที่ได้โซน SK เพราะว่าเป็นโซนที่น้องมาอยู่รวมกันแล้วก็perform อยู่ตรงนั้นแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบตุ๊กตาที่แบบทรายเตรียมไป ก็เป็นหมันนะ <laughs> คือด้วยความที่ทรายไม่ได้นั่งอยู่แถว 1 2 3 ของ 6,500 นะคะ ก็คือเลยฝากตุ๊กตาลงไป ส่วนใหญ่แล้วว่าน้องอินจุนจะรับจากมือแฟนคลับนะคะ ก็เลยน้องก็เลยไม่ได้เห็นตุ๊กตาของทรายเนาะ แต่ว่าก็ได้ใกล้น้องอินจุนสุดเท่านี้ <laughs> ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบคุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มทุกอย่างที่ทรายเสียไปมากๆเลย ถึงมันจะเป็นแบบ 2 วันแบบสั้นๆทรายลงทุนไปมากกว่าแบบคือเกือบแสนนะทุกเกือบแสนนะทุก
เกือบแสนนะทุก
คนพูดตรงๆคือเพราะว่า 1 คือรอบแรกอะทรายซื้อตั๋วเครื่องบินประมาณ 900 ปอนด์ไปกลับ แต่ด้านมีอุบัติเหตุที่ทรายจะต้องเลื่อนตั๋วนะคะ ก็เลยทำให้เสียค่าเปลี่ยนตั๋วอีก 500 ปอนด์รวมเป็นกี่พันปอนด์แล้วอะค่าบัตรคอนเสิร์ตทั้ง 2 วันนะคะ ก็รวมๆแล้วประมาณหมื่นนิดๆนะคะ เพราะว่ามีค่ากดด้วยคือค่าของขวัญน้องๆอีกก็เป็นแบบพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่าแบบเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทรายลงทุนอะคือทรายหามาด้วยตัวเองไงคือเราอะ <coughs> เสียงก็คือยังจะไม่ค่อยมีคือกรี๊ดเยอะมาก ตั้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็พยายามจะทำงานเก็บเงินแบบทุกอย่างอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้สิ่งเนี้ยได้ด้วยแบบตัวเราเอง โดยที่ไม่ได้พึ่งคุณพ่อคุณแม่เลยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สิ่งที่พึ่งพ่อแม่อย่างเดียวก็คือการ support การที่เรามาไทยไปรับไปส่งที่ Impact อะไรอย่างงี้ แล้วก็แม่ก็คือช่วยทำของขวัญให้น้องอินจุนอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่แบบ support เราเรื่องนี้มาก สุดท้ายจริงๆก็คือขอบคุณแบบน้องดรีมมากทั้ง 7 คนนะคะ ที่มอบความสุขแล้วก็เต็มที่ที่ประเทศไทยให้กับเรานะรู้เลยว่าน้องดรีมแบบมีความสุขมากๆ แล้วก็สนุกแล้ว NCTzen ทุกคนคือมีความสุขสนุกแล้วก็ได้รับพลังแบบเต็มที่มากๆจริงๆนะคะ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆก็คือเส้นทางของ NCTzen Vlog ของทรายยังไม่จบนะคะ <laughs> คืออย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปมองว่าทรายจองที่ลอนดอนปารีสแล้วก็เบอร์ลินไว้แล้วก็คือซื้อตั๋วหมดแล้วนะคะ ทุกที่จะพยายามไปเกาะรั้วให้ได้ เพราะว่าทรายได้บัตรยืนลอนดอนมาทุกคนซึ่งกดยากมากนะคะ แต่ว่าก็ได้มาเนาะร้านที่ทรายจ้างในทุกประเทศนะคะ ก็คือร้านนี้เลยนะ คุณโยโย่กดบัตรคอนนะคะ คือขอบคุณมากๆจริงๆเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่คอนน้องดรีมลอนดอนนะคะ จะพยายามเก็บภาพมาให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ใครเป็น NCTzen ใครที่เริ่มหลงรักน้องดรีมใครที่รักน้องดรีมอยู่แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทรายด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ คือไม่มีเวลาทำคลิปเลยทุกคน คือจะบอกว่าทรายมี footage ที่อังกฤษเยอะมาก แต่ว่าก็รัดคิวนะคะ จะต้องลงน้องดรีมให้ไวที่สุดไปและบ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ รักน้องดรีมกันให้มากๆนะ Seven Dream I love you.